ใครที่ติดตามข่าวช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้จะพบว่ามีคนโดดฆอตอตอในห้างเยอะมากเลย ล่าสุดก็คือเมื่อ สอง วันก่อนนะคะ มีผู้หญิงคนนึงไปโดดที่ห้างดังย่านพระรามเก้านะคะ ในข่าวเนี่ยเขาใช้คำว่าพลัดตก แต่ว่ามันมีเก้าอี้วางอยู่ที่ริมระเบียงชั้น หก แล้วก็มีรองเท้าแตะถอดไว้เรียบร้อย ฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่การพลัดตกเนาะ ทีนี้หลายคนก็เข้ามาแสดงความเห็นค่ะว่าสงสารห้างทำไมจะต้องมาแบกรับความเสียหายจากการโดดฆอตอตอของคนบางคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการปิดพื้นที่การทำความสะอาดชื่อเสียงห้างเสียหายอีก ถ้าอยากจะตุยก็ตุยไปคนเดียวดิทำไมต้องทำคนอื่นเดือดร้อนด้วย เราควรจะมีกฎหมายเรียกเก็บเงินค่าเสียหายกับครอบครัวของคนที่โดดไหม เรื่องนี้ก็มีคนในทวิตออกมาค้านค่ะว่าทางครอบครัวคนที่โดดเนี่ยเขาก็เจ็บช้ำจากการสูญเสียคนที่รักอยู่แล้วทำไมเราต้องไปซ้ำเติมเขาด้วยแล้วเราจะได้อะไรจากการเก็บเงินจากคนพวกนี้ หลายคนก็กลับมาเถียงค่ะว่าในญี่ปุ่นน่ะก็มีกฎหมายนะว่าถ้าคนในครอบครัวของใครโดดรางรถไฟอ่ะครอบครัวนั้นจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน นอกจากนี้หลายคนยังแชร์ประสบการณ์คนใกล้ตัวหรือแม้แต่ตัวเองมีบาดแผลทางจิตใจ เนื่องจากบังเอิญอยู่ในเหตุการณ์ที่มีคนมาฆอตอตอใกล้ตัวด้วย รวมถึงความอันตรายที่จะเสี่ยงว่าโดดแล้วไปทับคนอื่นด้วย เพราะในต่างประเทศก็มีเคสแบบนี้อยู่นะคะ สุดท้ายก็เลยมีคนออกมาตั้งคำถามว่างั้นถ้าอยากตุยอ่ะต้องทำยังไงให้คนอื่นไม่เดือดร้อนล่ะ ไทยควรจะพิจารณาเรื่องการการุณฆาตหรือเปล่า แล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้คะ